ครับฉากนี้พบกับ นางเอกตากลมๆสมฤทัยบัญชา จากลิเกชาญชัยบัญชาครับสี่แยกใบพัดใกล้วัดนางหนูครับ สมฤทัยบัญชา มาจากสี่แยกใบพัดใกล้วัดนางหนู และดาวตลก ปูจ๋า ปูจ๋านายก
เจ้ามาลินิง สีสมร มานั่งทอดถอน ใจหาย เกรงความรัก จะมีภัย จะทำฉันใด กันล้น ถ้าหากความลับ ลั่วไหล มีแต่ทางตายทุกประตู มานั่งกดสู ใจหาย มานั่งหนาวใจ เย็นจริง ถ้าหากความรัก ลั่วไหล เราคงต้องตาย มาลินี สุริย นยาม สนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา สิจังป่านชะนี ยังคอยหวังเมื่อไรจะกลับ บ้านนา
ผู้หญิง
เมื่ออยู่
ไอ้เรื่อง
ตรงใจ
ไหนร้องเพลงวะนี่ครับ
ตัวเอง อยากจะเดา
ไม่อยากฟัง เฮ้ย
ความ
ไม่ต้องร้อง คนของเราไม่ชอบไม่ต้องร้องไม่ชอบมาแถวนี้ทำเหี้ยอะไรมั้ย เงียบครับผมบอกคำเดียวเงียบกริบดีมากครับครับ
ชอบเพลงช้าเอาเพลงไวๆ
ความรักความรักเจ้าค่ะอยู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
ไอ้ ครับ
เพียงพบหน้าตา
ไหนบอกหยุดแล้วไง เดี๋ยวผมจะลอง
ไม่รักเข้าตามืดมัวมอง
เฮ้ย
เขาดีไป อะไรเนี่ย
หยุดไม่ต้องร้อง ไอ้เหี้ยนั่นเขาไม่ชอบ
ใครวะ
อะไรครับ
กี้บอกว่าอะไรนะ
บอกเนี่ยเขาไม่ชอบเนี่ย
อ๋อเออ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
ไม่หยุดครับ ไม่หยุดแน่ไหมครับ
จะทำยังไงดีนะ
เดี๋ยวกูเอง
จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้
เฮ้ย กูไม่อยากฟัง
ความในโดยไม่ต้องบอก
หยุด กูบอกให้มึงหยุด
ความรักมาชอบเธอมากลักนี่ฉัน อะไรกันเนี่ย